สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่การมีเมนูแซ่บๆมาแนะนำอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำแกงหน่อไม้กุ้งสดค่ะเพื่อนๆก่อนอื่นนะคะ เราก็มาดูวัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงนะคะ ที่พี่การได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง แล้วก็พี่การก็มีสูตรอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ไปลองทำดูนะคะอันนี้ก็เป็นกุ้งขาวแกะเปลือกไว้หางนะคะ 1 ถ้วยค่ะก็ประมาณ 20 ตัวนะคะ แล้วก็เป็นหน่อไม้ดองเปรี้ยวนะคะ ประมาณ 500 กรัมค่ะ ล้างสัก 2-3 รอบนะคะเพื่อนๆ พริกแกงคั่วนะคะ 100 กรัมค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นพริกเขียวแดงนะคะประมาณสัก 4-5 เม็ดนะคะ เราใช้สลับเขียวแดงนะคะ ซอสปรุงรสผงปรุงรสนะคะ 1 ช้อนชาค่ะ น้ำตาลนะคะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ ซอสปรุงรสฝาเขียว 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เครื่องปรุง ลืม ใบโหระพาค่ะ 1 ถ้วยนะคะ เครื่องปรุงสำหรับทำแกง หน่อไม้กุ้งสดของเราก็ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนกะทินะคะจะใช้เป็นกะทิสดนะคะ 500 กรัมบวกน้ำเปล่า200 กรัมนะคะ พี่การก็ได้เคี่ยวตั้งไฟเคี่ยวเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวรอให้เดือดสักครู่ ที่พี่การเคี่ยวกะทินี่ก็เพื่อว่าจะเอาหัวกะทิมาผัดกับพริกแกงคั่วค่ะ เราไม่ใช้น้ำมันนะคะ เราจะใช้หัวกะทิแทนน้ำมันค่ะเพื่อนๆ พอเดือดได้ที่เราก็ยกออกนะคะ แล้วก็เอากระทะตั้งเตานะคะ เปิดไฟปานกลางนะคะ แล้วก็ใส่หัวกะทิลงไปค่ะ ตามด้วยนะคะพริกแกงเผ็ดหรือพริกแกงคั่วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จัดการผัดนะคะ ให้พริกแกงสุกหอม พอเราผัดพริกแกงเนี่ยพอเขางวดนะคะ น้ำกะทิ แห้งเราก็ช้อนหัวกะทิเติมได้เลยค่ะ ค่อยๆเติมนะคะ ขั้นตอนนี้ เราก็จะหรี่ไฟลงนะคะ ใช้ทีแรกตอนที่เราเปิดก็ใช้เป็นไฟปานกลาง อันนี้ก็ ไฟปานกลางค่อนข้างอ่อนนิดนึงนะคะพริกจะได้ไม่ไหม้นะคะ แล้วเราก็ค่อยๆผัดไปให้กะทิเขาแตกมันค่ะ เห็นไหมคะกะทิเขาก็จะเริ่มมีมันขึ้นมาแล้วค่ะ เราก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ใช้เวลาสักประมาณ 2-3 นาทีนะคะ พอแห้งแล้วก็เราก็เติมหัวกะทิลงไปอีกค่ะ จะหอมมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราผัดด้วยหัวกะทินะคะ พริกแกงก็จะหอมน่าทาน ใกล้ได้ที่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเติมอีกนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ กะทิแตกมันแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่การก็จะยกลงนะคะ แล้วก็ไปใส่ในหม้อกะทิที่เราเคี่ยวไว้เมื่อครู่นะคะ เราใช้หัวกะทิแทนน้ำมันนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วพี่การก็จะยกออกนะคะ แล้วก็เอาหม้อกะทิเมื่อครู่นี้ค่ะ ตั้งไฟแทนนะ แล้วก็เอา พริกแกงที่เราผัดเมื่อครู่นะคะ เทใส่เลยนะคะ ตักใส่เลยค่ะ ติดกระทะเราก็เอาน้ำกะทิเนี่ยค่ะ คั่วกระทะสักนิดนึง เดี๋ยวรอให้กะทิเขาเดือดสักครู่นะคะ พอกะทิเดือดเราก็ใส่กุ้งลงไปค่ะ เดือดแล้วเราก็ใส่กุ้งที่เรา จัดไว้เมื่อครู่นะคะ ลงไปนะคะ วันนี้พี่การใช้เป็นกุ้งขาวไซส์ใหญ่นะคะ เพื่อนๆมีไซส์ไหนก็ใส่ได้นะคะ แล้วแต่เลยนะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะ พอใส่กุ้งหมดแล้วเราก็ตามเลยค่ะ หน่อไม้เปรี้ยวของเรานะคะ หรือหน่อไม้ดองนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่เครื่องปรุงลงไปได้เลยค่ะ กลิ่นก็เริ่มหอมแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็ใส่เลยค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ เอาไปตัดรสนะคะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสนะคะ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆก็ ชิมดูก่อนนะคะ เอารสที่เราชอบ หวานไปเค็มไปเราก็เติมได้ลดได้นะคะ พอเดือดอีกรอบหนึ่งแล้วก็ใส่พริกเขียวแดงลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไปนะคะ เราก็เอาทัพพีนะคะ คนนะคะค่ะ คนให้ โหระพาเขาสลบนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลย ทานกับข้าวสวยร้อนๆ สุดฟินเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงหน่อไม้กุ้งสดของพี่การ น่าทานไหมคะ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ